สวัสดีครับ ได้มีดมาใหม่นะครับ ช่างอ่ำหลานปู่นะครับ นี่นะครับช่างอ่ำใครสนใจมีดช่างท่านนี้นะครับ เพจแกก็ชื่อหลานปู่ไนฟ์นะครับ เบอร์ก็ตามนี้นะครับ โทรหาช่างนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าสภาพเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับผมเบื้องต้นก่อนนะ ยังแกะไม่เสร็จ เมื่อกี้ผมหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ หัวตัดนะครับ แกใช้ชื่อว่าปังตอนะครับ แปลกไหมนะครับ ผมเห็นแล้วผมเฮ้ยมันแปลกดี นะครับ เห็นในเพจของแกแหละนะครับ แล้วก็สั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกออกนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่คือแกะนะ โอเค มาดูกันนะครับ ที่แรกอะที่แกของที่โชว์ในเพจของแกมันเป็นเหล็ก SK5 นะครับผมตอนแรกผมจะสั่งเหล็กเบอร์นั้นแหละนะครับเอ้ย SK4 นะครับ แล้ว ช่าง เขาแนะนำเหล็กเบอร์นี้นะครับ เหล็ก52100นะครับ เหล็กที่ใช้ทำตลับลูกปืนนะครับแต่แรกผมก็สงสัยเอ้ยผมอยากได้ SK5 ทำไมถึงทำแนะนำเหล็กเบอร์นี้เบอร์เหล็ก SK5 ใช้งานกระแทกงานอะไรไม่ดีหรอ แกบอกว่าไม่ใช่นะครับ เหล็ก SK5 แกทำลายฮาร์มอนอย่างสวยเลยนะครับ แกบอกว่าถ้าเวลาเอาไปใช้นะลายฮาร์มอนมันจะจางนะครับ แกก็แนะนำเหล็กเบอร์นี้นะครับ ขัดผิวซาตินมาให้เลยนะครับ เหล็กเบอร์นี้คือเหล็ก 52100 นะครับ ขัดผิวซาตินมาให้เลยนะครับ แกบอกว่า ลายฮาร์มอนมันคือใช้งานแล้ว มันเป็นรอยมันก็ยังทำความสะอาดง่ายง่ายนะครับ โอเค มาดูนะครับ ความยาวนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบมีดปลายแหลมก็ สั่งมีดแบบนี้กับช่างนะครับ เปลี่ยนสเปคเหล็กได้ราคาจะถูกลงนะครับ 11 นิ้วนะครับผม ส่วนตัวด้าม 5 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ ประมาณ 2 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ 2 นิ้ว 1 หุนนะครับ ด้ามเป็นด้ามประกบนะครับ สเปคแข่งขันนะ มาอย่างหนาเลย เดี๋ยวผมให้ดูความหนานะครับ คมคมมือผมสั่นเลยนะครับ ผมจับแบบนี้นะครับ ด้ามเป็นด้ามประกบนะครับผม แล้วแกก็รัดหวายมาให้นะครับ และ ท้ายด้ามนะครับ แกก็ตอก ปิดมาให้นะครับ งานช่างอ่ำอย่างที่ผมบอกนะ ผมมีของแกหลายเล่มแล้วนะครับ เนียนประณีตนะครับ พิถีพิถันนะครับ โอเค มาดูความหนานะครับ 8 มิลนะครับ ที่ปลายน่าจะเหลือ 5 6.4 ค่อนข้างหนานะครับ และหนักนะครับ ไม่เหมาะแก่การพกเข้าป่า ผมต้องพูดแบบนี้นะ ไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าพกเข้าสวน เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้นะครับ 1 มันไม่แหลม ไม่อันตรายมากนะครับ ไม่อันตรายมาก แต่ยังอันตรายอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองเช็คคมนะครับ กระดาษค่อนข้างเก่านะครับ อาจจะ ยุ่ยๆอาจจะดูเหมือนคมเข้าไม่ดีนะ ลองดูนะครับ นะครับ พอไปเจอตรงที่เปียกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คมมากนะครับ เห็นไหมนะครับ ขอลองกับเชือกเหนียวๆนะ บางทีผมอาจจะหยุดนะครับ ถ้ามันลื่น ถ้าผมดันไปแล้วมันมีอาการลื่นนะครับ เพราะว่า ถุงมือของผมเนี่ยมันเปื้อนน้ำมันนะครับ เป็นถุงมือที่ผมใช้รีวิวมีดนะครับ บางทีมันก็โดนน้ำมัน พวกน้ำมัน ป้องกันสนิมนะครับ มันเลยลื่นนะครับ แต่ขอลองดูแป๊บๆ โอเคนะครับ พอได้พอได้ คมมาก กระดาษมันเปียกนะ กระดาษเก่านะครับ ไม่ได้หากระดาษใหม่ใช้กระดาษรีไซเคิลนะครับ อาจจะดูไม่โปรเหมือนช่างเวลาช่างกรีดนะครับ เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับผม งานมีดช่างอ่ำหลานปู่นะครับ ด้วยแบรนด์นี้นะครับผม สวยนะครับ น่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ อันนี้รีวิวแกะกล่องนะ ส่วนรีวิวการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ มีดช่างอ่ำไซส์ใหญ่เนี่ยผมมีเล่มนี้เล่มที่3นะครับ เล่มที่3ที่เก็บอยู่นะ แล้วบางเล่มก็มีคนขอต่อคิว1แล้วนะครับผม เล่มนี้เดี๋ยวผมส่งทำซองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะมันยังมาไม่มีซองนะครับ มีดที่ คม แข็งแรงขนาดนี้นะครับ ต้องใช้ซองไคเน็กหนา2มิลนะ ซึ่งผมก็ทำเองไม่ได้ ต้องส่งให้ช่างวสันต์ทำ เฮ้ย วสันต์ปะ ช่างวัด โทษครับ ทำนะครับ เดี๋ยวค่อยส่งหลังสงกรานต์นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม อย่าลืมนะครับ มีดและขวานนะครับ เพจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ